มาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที กันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ ก่อนที่จะไปพบกับข่าวสารที่เราจะมาอัปเดตกันในช่วงเช้า เรามีการอัปเดตข่าวในช่วงเย็นด้วยในช่อง Mascot ไอ ที by POPOB ช่วงของพูดข่าว ไอ ที ครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามข่าวสารในช่วงเย็นในอีกช่องหนึ่งของเราได้ด้วยนะครับมาที่ข่าวแรกดีกว่ามาพูดถึงการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Motorola One Fusion จุดเด่นของรุ่นนี้คือแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ถือว่าให้มาเยอะเหมือนกัน กล้องหลัง สี่ ตัวครับ ความละเอียดชัดที่ สิบแปด ล้านพิกเซล ชิปเซ็ตที่ให้เป็น Snapdragon เจ็ดหนึ่งศูนย์ มาพร้อมกับระบบ Android สิบ นะครับ หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Motorola One Fusion Plus ไปเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดทาง Motorola ก็ได้เปิดตัวอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นน้องใหม่ซีรีส์เดียวกันครับ ในชื่อว่า Motorola One Fusion ออกมาเพิ่มเติม Motorola One Fusion เปิดตัวในฐานะสมาร์ทโฟนระดับกลางที่ชูจุดเด่นในเรื่องของแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์กล้องหลัง สี่ ตัวแบบครบๆ ความละเอียดชัดสูงสุดที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล บนดีไซน์จอไร้ขอบพร้อมกับติ่งทรงหยดน้ำของเขา หน้าจอขนาดใหญ่ที่ หกจุดห้า นิ้ว รันด้วยชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดหนึ่งศูนย์ พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type C และ Android สิบ ครับ สเปคเพิ่มเติมของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับ หน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว สัดส่วน ยี่สิบต่อเก้า ความละเอียด เอช ดี Plus จี พี ยู เป็น Adreno หกหนึ่งหก ครับ แรม หก กิก รอม หน่วยความจำ หกสิบสี่ กล้องหลังอย่างที่บอกไว้เลนส์หลักนะครับ ชัดที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ต่อมา Ultra Wide แปด ล้าน Macro ห้า ล้าน และ Depth Sensor ห้า ล้านพิกเซล กล้องหลังมี สี่ ตัวนะครับ เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์ต่อมา Ultra Wide แปด ล้าน Macro ห้า ล้าน และ Depth Sensor สอง ล้านพิกเซลครับ กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รุ่นนี้เนี่ยรองรับการปลดล็อกด้วยใบหน้าด้วยนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง รองรับ Wi-Fi แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง Bluetooth ห้าจุดศูนย์ Motorola One Fusion มีให้เลือก สอง สีก็คือสีดำและ Deep Sapphire นะครับ ออก Sapphire หน่อย กับราคาอย่างเป็นทางการอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เปโซชิลี หรือประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถืออีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจที่เปิดตัวมาของ Motorola เนาะ แล้วก็คาดว่ารุ่นนี้เนี่ยอนาคตจะเข้ามาขายในไทยหรือเปล่าไว้เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Hello Moto.
ถัดมาที่ข่าวที่ สอง ครับ มาพูดถึงการเปิดตัวของโทรศัพท์มือถือ Honor เอ็กซ์ สิบ Max ห้า จี ครับ จุดเด่นของเขาคือหน้าจอใหญ่มากๆที่ เจ็ดจุดศูนย์เก้า นิ้วชอบมากๆเลย แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity แปดร้อย ห้า จี ลำโพงคู่ในราคาที่เร้าใจนะครับ แปดพันสี่ร้อย บาท นอกเหนือจากการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Honor สามสิบ Lite ห้า จี โทรศัพท์มือถือรุ่นเล็กจากทางค่าย Honor เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เขาเปิดตัวมาก็คือตระกูล X Series ของเขา ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยถึงคิวของ Honor เอ็กซ์ สิบ Max ห้า จี แล้ว จุดเด่นคือหน้าจอที่ใหญ่จุใจจริงๆนะครับ ถึง เจ็ดจุดศูนย์เก้า นิ้วเลย ความละเอียดเยอะมากที่ Full เอช ดี Plus พร้อมกับ อาร์ จี บี ดับเบิลยู นะครับ รองรับมาตรฐาน เอช ดี อาร์ เท็น ด้วย ความสว่างสูงที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ นิตเลยทีเดียว แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็วที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ Super Charge นอกจากนี้นะครับยังมีลำโพงที่เป็นคู่ด้วยที่เรียกว่า Super Riser พร้อมกับเทคโนโลยี Smart พี เอ ที่ช่วยปรับคุณภาพเสียงให้ดีมากยิ่งขึ้น ถึงระดับ Hi-Res Audio เพื่อช่วยเพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมนั่นเองครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจของ Honor X สิบ Max ห้า จี นะครับก็คือการรองรับเครือข่าย ห้า จี นั่นเอง แบบ Dual Mode เอส เอ และ เอ็น เอส เอ เลย ด้วยชิปเซ็ตตัวใหม่ของเขามาพร้อมกับ แรม แปด กิก นะครับ ROM หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กล้องให้มา สอง ตัวครับ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล บวก สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า หนึ่ง ตัว แปด ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่ครบๆที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ ถือว่าเยอะเหมือนกัน ระบบ Android สิบ นะครับ Magic ยู ไอ สามจุดหนึ่ง เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง รองรับการเปิดล็อกด้วยใบหน้า พอร์ตการต่อ ยู เอส บี Type C ครับ โดยเจ้าตัว Honor X สิบ Max ห้า จี มี สาม สีครับ ได้แก่สีดำ สีน้ำเงิน แล้วก็สีเงินครับ โดยวางจำหน่ายเป็น สาม รุ่นย่อยด้วยกันตาม แรม แล้วก็หน่วยความจำครับ รุ่นเริ่มต้น แรม หก กิก หน่วยความจำ หกสิบสี่ ครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ แปดพันสี่ร้อย บาท รุ่นที่ สอง แรม หก กิก หน่วยความจำมากขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ สองพันเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เก้าพันสองร้อย บาท อีกรุ่นหนึ่งคือแรมมากขึ้น แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจ และอยากให้เข้ามาขายในไทยมากๆเลยนะครับ เพราะหน้าจอใหญ่ในราคาเข้าถึงไม่ยาก และรองรับ ห้า จี ซะด้วย และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆดีๆแล้วคนที่เราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งชื่อไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย